นอกเหนือจากอากาศที่ร้อนจัดเสี่ยงต่อการเป็นฮีทสโตรกแล้วเนี่ยทำให้หญ้าบนถนนตอนนี้แทบจะไม่เขียวแล้ว หญ้าไม่เขียวไม่พอนะคะต้นโกโก้เนี่ยเห็นว่ายืนต้นตายกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ อืม
โดยหน้าร้อนเนี่ยแล้งหนักนะคะชาวสวนโกโก้เห็นว่าเดือดร้อนค่ะเพราะว่าต้นโกโก้เนี่ยยืนต้นตายไปทีละต้นสองต้นแล้วก็ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงด้วยนะคะ หน้าร้อนพนีถึงฝนทิ้งช่วงส่งผลกระทบกับชาวสวนโกโก้ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเลยค่ะโดยเฉพาะที่หมู่ซีตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาชาวสวนโกโก้เนี่ยประสบกับปัญหาต้นโกโก้ที่ปลูกไว้บางต้นอย่างที่เห็นนั้นยืนต้นตายเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ส่งผลให้ต้องขาดรายได้เนื่องจากต้นโกโก้1ต้นเนี่ยจะให้ผลผลิตหลายสิบกิโลค่ะ
อืม
ถ้าเกิดฝนไม่ตกลงมาในช่วงนี้ก็อาจจะทำให้ต้นโกโก้ที่เหลือเนี่ยทยอยยืนต้นตายไปทีละต้นสองต้นแล้วก็ปีนี้อาจจะได้ผลโกโก้น้อยกว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะคะส่วนราคาผลโกโก้ที่ยังไม่ปอกเปลือกเนี่ยอยู่ที่โลละ5บาทค่ะ
ค่ะ
และหากขายเฉพาะเมล็ดที่ตากแห้งแล้วก็จะได้โลละ10บาทซึ่งเจ้าของสวนก็ต้องเร่งหาน้ำมารดต้นโกโก้นะคะหลังจาก ที่ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ทำแบบนี้เนี่ยต้นโกโก้อาจจะต้องยืนต้นตายแล้วก็ทำให้ขาดทุนได้นั่นเองนะคะนี่
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะร้อนพันนี้เนี่ยนอกเหนือจากยาบนนุ้นเนี่ยคือตอนนี้ไม่เคี้ยวแล้วนะก็ยังทำให้ต้นโกโก้อย่างที่เห็นน้องไม่ไหวแล้ว
อืม ค่ะ ยืนตายเลย
ยืนตายเลยปลิดชีพตัวเองเลยเพราะว่าไม่สามารถที่จะรักษาสมดุลของลำต้นไว้ได้ทั้งเม็ดแล้ว
ไม่ต้องลมไม่ต้องเร่ อืมใช่ค่ะ
ตายก่อนนะไปก่อน
เพราะฉะนั้นก็ <laughs> เห็นดูมากันแล้วไม่รู้อีตั้มปือนะคะ
อืม
<laughs> เพราะว่าต้นโกโก้ในยอย่างเตบอกนะ
ใช
คือทำรายได้อย่างดีมากช่วงนี้ก็เลยคาดรายได้ไปเลยนะคะ
่ นั่นแหละนะคะทีนี้ก็เลยต้องมาหาวิธีการรดน้ำเพื่อใจให้น้องเนี่ยถึงน้ำ
อืม อืม
จะได้มีผลผลิตเพราะว่าเขาบอกว่าเดือดร้อนทีนี้ก็เลยอาจจะทำให้เรื่องของผลผลิตก็น้อยลงรายได้ก็อาจจะน้อยลงไปด้วยนะคะ
อืม ค่ะ